มาตามตัวไอ้ถังครับ นี่ ไม่ยอมอยู่กับแม่เลย มาอยู่แต่คนอื่นเขา ไป ไป ไปกลับคอก เนี่ย โอ้ ตัวนี้เป็นสัด ผมเพราะว่าไม่ยอมกลับ มันเพิ่ง 5 เดือนเองไอ้ถัง มาหาติดตัวเมียนี่ ไปหาแม่มึง แม่มึงร้องตามอยู่เนี่ย ไป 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 ไม่เคยจะอยู่หนีมาสักไกล ไป ดื้อจริงๆ ไปเลย ไปโน่น ยัง มันความมึนครับ ไป ห่างไป ไปเลย หาแม่เลย ทางโน้น ตัวเมียเป็นสัดนะครับ ควายของชาวบ้าน เนี่ย อันนี้ก็มาขี่โชย แม่อยู่นู้น นู้น ยืนมองอยู่ แม่ก็ร้องครับ ส่วนไอ้เจ้านี่มาติดตัวเมีย เพิ่งแต่ 5 เดือนครับ ตาม หำมึงออกแล้วหรือไง กลับเลย นู่น แม่ร้องไป ตามทุกวันครับ ไปนอนเฝ้าตัวเมียเขา นมก็ไม่ยอมกิน มันดื้อมาก ดูความมึนของมันนะครับ ไปอดนมติดสาวอยู่ตั้งนาน พอไล่กลับมา มาถึงดูครับ ถึงกับโหม่งนมแม่เลย นู่น สนใจใครที่ไหน โอ้ สุดยอด ถ้าไม่ตามกลับก็ไม่ได้กินนมหรอกมึงน่ะ สุดยอด โคตรมึนเลย สุดมึนครับ ไอ้ถัง อดนมตั้งแต่เช้าครับ ไปติดตัวเมียอยู่ฝั่งนู้น ตามมา นี่ บ่าย 1 ครับ กลับมาหิวนม ไม่สนใจอะไรเลย ถ้าไม่ตามก็นอนอดเฝ้าตัวเมียอยู่นั่นแหละ เพิ่งแต่ 5 เดือนนะครับ ติดสาวแล้ว มึงนี่ผอมหมดนะ ไปอยู่แต่กับเขา ไปนอนเฝ้าเขา ไม่ยอมกลับมากินนม เมื่อกี้ไปตามกลับมา ดูพลังน้ำนมครับ สุดยอดความมึนของมัน หญ้าก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ก็เดือนมีนาแล้ว แม่ขวัญเงิน เป็นลูกของแม่บุญเฮียงนะครับ อันนี้แม่บุญเฮียงก็อยู่กับพญาไกรฟาร์ม นี่ก็ไอ้ถังนะครับ เป็นลูกของเจ้าทองดีนะครับ เจ้าทองดีก็เป็นลูกของเจ้าใบโพ ใบโพเป็นลูกของทองสุขนะครับ ปู่ทองสุข ดื้อมาก แล้วก็น้าเขานะครับ เจ้าน้ำเพชร ถัง ถัง นี่เร็ว ถัง เออ ยิงนะมึง ดูมัน กินนมต่อ กินนมเสร็จแล้วก็มานอนโคลนนะครับ นอนตมนอนปักสบายใจ ไอ้ถัง ดูมัน ตูดโด่ง